Superman ในตอนแรกนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบของฮีโร่แต่ Superman นั้นถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบของวายร้ายนั่นเอง สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์แบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ซีซั่นสอง อี พี ที่แปดแล้วครับผมโอ้โห อี พี นี้และ อี พี ที่แล้วผมต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างแรกเลยนะครับว่าผมต้องกราบประทานอภัยอย่างรุนแรงเนื่องจากว่าทั้ง อี พี นี้และ อี พี ที่แล้วเนี่ยโพสต์ late เวลามากๆเลยอย่างสัปดาห์ที่แล้วโพสต์ตอน สิบแปดนาฬิกาใช่ไหมครับแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้ลง สิบแปดนาฬิกาหรือ ยี่สิบนาฬิกาก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนเนื่องจากว่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาผมทำงานหนักมากครับคุณผู้ชมมีงานหลายๆอย่างที่ผมต้องรับผิดชอบแล้วทีนี้พองานมันเยอะขึ้นนะฮะเวลาพักผ่อนผมก็น้อยลงมันเลยทำให้ร่างกายผมเนี่ยสะสมสะสมมาเรื่อยๆจนสุดท้ายมันรับไม่ไหวจริงๆเมื่อวานกลับมาจากประจวบขับรถมาร่วมห้าชั่วโมงแล้วก็ไปถ่ายงานต่อขับรถอีกร่วมสองชั่วโมงสรุปก็คือมาถึงประมาณสามทุ่มกะจะทำให้เสร็จก่อนประมาณสักเก้าโมงเช้าแต่ผลที่ออกมาคือร่างกายผมไม่ไหวครับคุณผู้ชมจดจดอยู่สับประงกจดจดอยู่ฟุบหลับไปคือมันมันแบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะผมผมต้องขอโทษจริงๆผมอยากจะมีวินัยในการโพสต์คลิปให้ตรงเวลาเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาแต่ช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมางานมันเยอะมากๆก็ขอประทานอภัยคุณผู้ชมจริงๆผมสัญญาว่าสัปดาห์หน้าผมจะกลับมามีวินัยเหมือนเดิมและโพสต์ สิบสามนาฬิกาตรงเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะโอเคคุณผู้ชมกลับมาเข้าเรื่องต่อแล้วกันนะครับโดยหัวข้อหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะหัวข้อในสัปดาห์นี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของคำสาปครับโดยคำสาปที่ว่านี้นะครับว่ากันว่าถ้าหากใครก็แล้วแต่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ไม่ว่าจะทั้งทางตรงหรือทางอ้อมทุกๆคนล้วนแล้วแต่จะมีอันเป็นไปทั้งหมดเลยเนื่องจากว่าคนที่สร้างเจ้าสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมาเขารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนกับอีกคู่กรณีจนสุดท้ายเนี่ยก็เกิดมีการฟ้องร้องกันและเขาเนี่ยก็ฟ้องร้องจนเขาเสียชีวิตเขาก็ยังไม่ได้อะไรเลยแต่ก่อนที่เขาเสียชีวิตไปนั้นเขาได้สาปแช่งกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้ไว้ว่าถ้าหากใครได้ยุ่งกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้หรือถ้าหากใครได้มาเกี่ยวข้องกับเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยจะต้องมีอันเป็นไปและต้องตายไม่ดีแน่นอนครับซึ่งถ้าพูดมาขนาดนี้ผมว่าหลายๆคนก็คงจะเดาได้แหละว่ามันคืออะไรโดยหัวข้อในสัปดาห์นี้นะครับนั่นก็คือคำสาป Superman เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับเฮ้ยคือถ้าพูดชื่อเรื่องของ Superman เนี่ยพอพูดมาปุ๊บหลายๆคนต้องรู้จักแน่นอนเพราะว่า Superman เนี่ยเป็นการ์ตูนที่อยู่บนโลกเรามาถ้านับตั้งแต่ผลิตเนี่ยก็เกือบหนึ่งร้อยปีแล้วนะฮะแล้วก็มีความโด่งดังมาเนี่ยหลายสิบปีมากๆแล้วโดยการ์ตูน Superman เรื่องนี้เนี่ยเนื้อเรื่องคร่าวๆมันก็จะเป็นประมาณว่ามีซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังเหนือมนุษย์คอยพดุงความยุติธรรมช่วยมนุษย์ในหนทางต่างๆจากอาชญาก นจากความชั่วร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาจากต่างดาวอยู่บ่อยครั้งซึ่งตรงนี้เนี่ยซูเปอร์แมนเขาทำหน้าที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จเบื้องหลังภาพที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอทีวีหรือแม้แต่การ์ตูน comic ต่างๆเนี่ยมันได้มีความน่ากลัวและความโหดร้ายจากคำสาปของผู้เขียนคนแรกไว้อยู่ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาตามข้อมูลเนี่ยว่ากันว่าคนที่เคยเจอคำสาปนี้หนักที่สุดมีขนาดถึงขั้นที่พิกงพิการยันไปถึงเสียชีวิตเลยก็มีเช่นกันครับเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สี่หมื่น ไลค์หน่อยนะครับโอ้โหโพสเวลาก็ไม่ตรงจะมาขอคุณผู้ชมแบบนี้ก็น่าเกลียดไปหน่อยแต่ก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมพยายามเต็มที่แล้วคุณผู้ชมอ่ะเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ ปุ๊บ เวลาเราพูดถึงเรื่องของการ์ตูนฮีโร่ต่างๆนานามากมายหรือวายร้ายต่างๆที่มาจากการ์ตูน comic เนี่ยส่วนใหญ่หลายๆคนก็คงจะนึกถึงกัปตันอเมริกาไอรอนแมนแบทแมนโจ๊กเกอร์อะไรกันประมาณนี้ใช่ไหมครับซึ่งเจ้าตัวละครเหล่านี้ถ้าใครได้ไปดูข้อมูลมาจริงๆแล้วแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมี character มีอุปนิสัยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงเลยซึ่งพอถึงณเวลาหนึ่งที่ในยุคปัจจุบันเราเนี่ยได้มีการนำการ์ตูน comic ต่างๆเหล่านั้นมาทำในเวอร์ชั่นของคนแสดงเนี่ยบทของตัวละครเหล่านั้นจะต้องทำการศึกษาที่มาอุปนิสัย character หรือแม้แต่กิมมิคเล็กๆน้อยๆของตัวละครนั้นเพื่อที่จะศึกษาการแสดงและซึมซับเข้าสู่ร่างกายเพื่อที่จะให้แสดงออกมาให้ได้อรรถรสมากที่สุดนั่นเองซึ่งแน่นอนครับว่าก็ได้มีตัวละครหลายๆตัวที่มีนักแสดงหลายๆคนได้ซึมซับเข้าไปมากจนทำให้ตัวละครเหล่านั้นกลายเป็นชีวิตจริงและทำให้คนคนนั้นเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็มีเช่นกันยกตัวอย่างเช่นคนที่แสดงเป็นโจ๊กเกอร์ถ้าใครได้ติดตามข่าวจริงๆจะมีทั้งนักแสดงที่แสดงเป็นโจ๊กเกอร์หลายคนมากที่สติแตกไปเลยก็มีเป็นบ้าไปเลยก็มีหรือแม้แต่ถึงขั้นที่ว่าอินกับ character จัดถึงขั้นฆ่าตัวตายไปเลยก็มีเช่นกันครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายตัวละครมากมายที่มีข่าวด้วยแต่พอคนที่ติดตามข่าวหรือคนที่ติดตามการ์ตูนตัวนั้นอยู่ได้เห็นข่าวเหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆ ครั้งมากขึ้นจากหลายๆนักแสดงเนี่ยเขาก็เลยคิดกันว่านี่น่าจะเป็นคำสาปที่ถูกฝังไว้กับตัวละครนั้นหรือตัวการ์ตูนนั้นนั่นเองซึ่งแน่นอนครับว่าพอพูดถึงคำสาปเหล่านี้ขึ้นมามันจะมีอยู่หนึ่งตัวการ์ตูนหรือหนึ่งตัวละครที่ใช้คำว่าเป็นคำสาปที่โด่งดังที่สุดในโลกถึงขั้นที่ว่าเคยทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วก็มีเช่นกันโดยตัวละครที่ผมพูดถึงตรงนี้นั่นก็คือซูเปอร์แมนนั่นเองครับคือถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของซูเปอร์แมนเนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้จักกันอย่างดีว่าซูเปอร์แมนเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผดุงความยุติธรรมแต่งตัวคล้ายๆกับคนใส่กางเกงในอยู่ข้างนอกสีแดงแล้วก็มีพลังเหนือมนุษย์เป็นชาวคริปตันที่มาจากนอกโลกเพื่อที่จะมาช่วยเหล่ามนุษยชาติจากอาชญากรจากเหล่าร้ายหรือจากเอเลี่ยนนอกโลกนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเอาตามประวัติผู้สร้างของซูเปอร์แมนเนี่ยตามประวัติเขาได้บอกไว้ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยสองนักเขียนที่มีชื่อว่าเจอร์รี่ชีเกลและโจชูสเตอร์ที่เขาเนี่ยได้สร้างตัวละครนี้ขึ้นมาในช่วงประมาณปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยสามสิบสอง ถึงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม โดยในตอนแรกเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่ผมจะบอกว่า Superman ในตอนแรกนั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบของฮีโร่แต่ Superman นั้นถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบของวายร้ายนั่นเองซึ่งตามข้อมูลเนี่ยทางเจอรี่ซีเกลและโจชูสเตอร์เนี่ยเขาได้สร้าง Superman ขึ้นมาและได้เขียน Superman ขึ้นมาครั้งแรกในเรื่องของ The Rise of the Superman ซึ่ง Superman ในตอนนั้นเนี่ยจะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกับ Superman ในยุคปัจจุบันโดยสิ้นเชิงเลยถ้าในยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าเป็นผู้ชายร่างกำยำใส่กางเกงในสีแดงอยู่ข้างนอกแล้วก็มีหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์โดยที่มีเขาเป็นรูปบั้นท้ายถูกไหมครับแต่จะบอกว่า Superman ในร่างแรกที่เป็นวายร้ายนั้นเขามีลักษณะเป็นผู้ชายที่ไม่มีผมดูน่ากลัวดูน่าเกรงขามและมีพลังพิเศษที่ต่างกับยุคปัจจุบันอยู่นั่นก็คือ Superman ในเวอร์ชันของวายร้ายนั้นเขามีพลังพิเศษเป็นพลังจิตที่สามารถทำร้ายหรือทำลายหรือควบคุมคนและสิ่งมีชีวิตได้นั่นเองซึ่งถ้าเอาตามข้อมูลที่ผมได้มาเกี่ยวกับเนื้อเรื่องคร่าวๆของ The Rise of the Superman หรือ Superman วายร้ายนั้นผมสรุปคร่าวๆได้ประมาณว่าได้มีคุณลุงคนหนึ่งครับเขาได้เดินไปในซอยเปลี่ยวๆและจู่ๆเนี่ยเขาก็ได้ถูกวัยรุ่นเข้ามารุมทำร้ายร่างกายจนคุณลุงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสและคุณลุงเนี่ยก็ได้หนีออกมาได้จนไปพบกับด็อกเตอร์คนหนึ่งที่ณเวลานั้นเขาได้ทำการทดลองเปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นยอดมนุษย์อยู่ซึ่งด็อกเตอร์คนนี้เขาก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับคุณลุงคนนี้ว่าเขาต้องการที่จะกลายเป็นยอดมนุษย์ไหมคุณลุงคนนี้เขาก็ไม่มีทางเลือกครับเขาจึงตัดสินใจยอมรับข้อเสนอนั้นและได้ทำการดื่มน้ำยาทดลองของด็อกเตอร์คนนั้นไปนั่นเองครับซึ่งหลังจากที่คุณลุงคนนี้ได้ดื่มน้ำยาตรงนั้นไปเขาก็ได้เป็นยอดมนุษย์ดั่งสมใจเลยเขาสามารถใช้พลังจิตควบคุมอะไรก็แล้วแต่ได้ดั่งใจคิดและเขาเนี่ยก็ได้ไปแก้แค้นวัยรุ่นเหล่านั้นจนทำให้วัยรุ่นเหล่านั้นเสียชีวิตลงนั่นเองและหลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงคนนี้เขาก็คิดจะครองโลกจึงได้ตัดสินใจกลับมาหาด็อกเตอร์คนนี้และได้ทำการสังหารด็อกเตอร์คนนี้ทิ้งเนื่องจากว่าเขาไม่ต้องการให้คนอื่นมีพลังเทียบเท่าเขาหรือคล้ายกับเขานั่นเองและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ลาดตระเวนไปตามพื้นที่และได้ทำการสังหารคนไปเป็นจำนวนมากจนทำให้ณเวลานั้นเขาคิดว่าเขาน่าจะครองโลกได้แล้วแต่จู่ๆผลสรุปของเรื่องนี้ก็กลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีเนื่องจากว่ายาของด็อกเตอร์คนนั้นได้หมดฤทธิ์ลงและคุณลุงคนนั้นก็กลับมาสู่คนปกติและไม่มีพลังเหมือนเดิมจนสุดท้ายเนี่ยประชาชนที่เห็นอย่างนั้นเขาจึงได้ตัดสินใจเข้ามาจัดการลุงคนนี้จนลุงคนนี้เขาพบจุดจบนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือ Superman ในเวอร์ชั่นของวายร้ายที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินหรือว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนั่นเองซึ่งตรงนี้นะถ้าเอาตามข้อมูลที่ผมได้มาคือตอนแรกเนี่ยเรื่องเรื่องนี้เนี่ยได้ผลิตออกมาขายแต่ผลตอบรับเนี่ยกลับไม่ได้น่าสนใจอย่างที่คิดและยอดขายเนี่ยไม่ดีเลยแต่ได้มีทางสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์หนึ่งเนี่ยเขาได้มองเห็นว่าตัวละครนี้น่าจะโด่งดังในอนาคตเลยได้มาเสนอซื้อต่อนักเขียนทั้งสองคนว่าเขาจะซื้อลิขสิทธิ์ของตัวละครนี้ด้วยจำนวนเงินถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบ ดอลลาร์เขาสนใจจะขายไหมนักเขียนทั้งสองเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกครับเพราะตอนนั้นยอดขายก็ไม่ดีจึงตัดสินใจได้ขายตัวละครนี้ให้กับสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์นั้นไปซึ่งสำนักพิมพ์นั้นนั่นก็คือ ดี ซี นั่นเองครับและหลังจากที่ ดี ซี Comics นั้นได้รับตัวละครนี้มาเขาเนี่ยได้นำ Superman มาทำเป็นฮีโร่การ์ตูนที่อิงเรื่องราวของสงครามโลกณเวลานั้นอยู่เพื่อที่ว่าจะทำให้เด็กและเยาวชนหรือว่าวัยรุ่นในยุคนั้นเนี่ยอ่านการ์ตูนและมีความสุขรวมถึงมีขวัญกำลังใจในการมีชีวิตอยู่ซึ่งณเวลานั้นผลตอบรับออกมาค่อนข้างดีมากจนทำให้ยอดขายของ Superman เนี่ยถล่มทลายและกลายเป็นว่า Superman กลายเป็นฮีโร่ที่โด่งดังที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับซึ่งณเวลานั้นเองเจอร์รี่ชีเกลและโจชูสเตอร์ที่เขาได้เป็นผู้ผลิต Superman ตรงนี้เนี่ยเขาได้เห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่าเหมือนกับโดน ดี ซี หลอกเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาเป็นคนสร้างขึ้นมาแต่ทำไมเขาไม่สามารถทำให้ตัวละครนี้ดังได้แต่ ดี ซี กลับยื่นข้อเสนอมาเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบดอลลาร์และกลับพลิกตัวละครนี้ให้ดังได้ตรงนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาโดนโกงเขาเลยได้ทำการฟ้องร้องกับ ดี ซี เพื่อที่จะยึดตัวละครนี้คืนมาและเรียกร้องค่าเสียหายนั่นเองและผลที่ออกมาคือเขาทำการฟ้องร้องทั้งชีวิตก็ไม่ได้เงินสักบาทเดียวคืนมาและที่สำคัญคือเขาไม่ได้ฮีโร่ตัวนี้กลับมาด้วยซึ่งตรงนี้นะตามข้อมูลเขาได้บอกเพิ่มเติมว่าก่อนที่ทั้งคู่จะตายลงนั้นเขาได้ทำการสาปแช่งตัวละครตัวนี้ไว้ว่าหากตัวละครนี้โด่งดังขึ้นมาถึงขั้นที่ว่ามีการได้สร้างเป็นหนังออกทีวีเป็นทีวีซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่คนที่แสดงหรือคนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ Superman ตัวนี้จะต้องมีอันเป็นไปทั้งหมดเลยนั่นเองครับซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยทาง ดี ซี เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็คิดว่าเป็นอารมณ์ของคนที่อิจฉาเป็นอารมณ์ของคนที่สร้างตัวละครขึ้นมาแต่ไม่สามารถทำให้ตัวละครนั้นดังได้เขาก็ได้ตัดเรื่องนี้ทิ้งไปแล้วก็ทำการผลิตสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง comic ทีวีซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับ Superman ออกมาจนทำให้มันโด่งดังจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในช่วงระยะเวลาที่ Superman โด่งดังขึ้นมาและกอบโกยรายได้ไปเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เขาว่ากันว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นเลยและเขาว่ากันว่านี่เป็นคำสาปของผู้เขียนทั้งสองคนที่เขาทิ้งไว้ด้วยโดยเหตุการณ์ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยผมได้รวบรวมข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมขออนุญาตแจกแจงไปเป็นทีละหัวข้อและทีละเหตุการณ์ละกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคำสาป Superman นั้นได้เกิดขึ้นกับนักแสดงที่มีชื่อว่าเคิร์ตอัลเลนตามข้อมูลเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าเคิร์ตอัลเลนนั้นในตอนแรกเขาเป็นนักแสดงตัวประกอบที่ส่วนใหญ่เวลาเขาเล่นทีวีซีรีส์เวลาเขาเล่นละครเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับบทที่เด่นเลยแต่จู่ๆเนี่ยทางผู้กำกับเขาได้เล็งเห็นว่าคนคนนี้มีแววที่จะสามารถรับบทเป็น Superman ได้เขาเลยได้ไปจ้างเคิร์ตอัลเลนมาเป็น Superman ในณเวลานั้นและปรากฏว่าผลที่ออกมาคือเขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลจนถึงขั้นที่ว่าคนที่ติดตามเคิร์ตอัลเลนอยู่นั้นคิดว่าเคิร์ตอัลเลนเป็น Superman จริงๆและจำภาพติดตาว่าคนคนนี้คือ Superman นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าฟังดูแล้วมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จใช่ไหมแต่ผมจะบอกว่า หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จตรงนี้ เขาก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาดขึ้น จนทำให้เขาเนี่ยหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้ โดยตรงนี้เนี่ยถ้าเอาตามข้อมูลเขาได้บอกไว้ว่าเคิร์ตอัลเลนเกิดการประมาทตัวเองเกิดขึ้น และคิดว่าตัวเองเนี่ยโด่งดังมากๆ จึงใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะประมาทในทั้งเรื่องของการเงินการแสดงและอัตราการว่าจ้างรวมถึงบทที่เขาได้รับอยู่พอสมควร ซึ่งณเวลานั้นเองเนี่ยเลยทำให้เขากลายเป็นขาลง จนทำให้เขาเนี่ยไม่มีงานแสดงอยู่หน้าจอทีวีเลยก็ว่าได้ และจากที่เขาเคยเป็นคนที่มีเงินมากๆ และเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง ก็กลายเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีชื่อเสียงอีกต่อไปเลยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นที่เขาว่ากันว่าเป็นคำสาปของซูเปอร์แมนนั่นเอง ส่วนบุคคลต่อมาที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือโจสลีฟหรือว่านักแสดงซูเปอร์แมนที่โด่งดังที่สุดนั่นเองครับ โดยข้อมูลตรงนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าโจสรีฟเนี่ยเขาเป็นนักแสดงที่รับบทซูเปอร์แมนได้อย่างโด่งดังมากๆ และมีผลงานมากมายในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้ง Superman and the Mole Man ในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง และ Adventure of Superman ในปี หนึ่งเก้าห้าสอง ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมีผลตอบรับที่ดีมากๆ จนทำให้คนเนี่ยลืมเรื่องราวต่างๆของเคิร์ตอัลเลนไปเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยกำลังเป็นขาขึ้นของโจสลีฟเลยก็ว่าได้ แต่จู่ๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกแล้ว นั่นก็คือได้มีอยู่วันหนึ่งมีการพบว่าโจสริฟนั้นเขาได้กลายเป็นศพจากการถูกยิงในห้องพักของเขาโดยไร้สาเหตุ และไม่มีใครสามารถตอบได้ด้วยว่าเขาฆ่าตัวตายหรือเขาถูกฆาตกรรมกันแน่ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ สอง ที่ทำให้คนคิดว่านี่น่าจะเป็นคำสาปของคนที่เขียนซูเปอร์แมนขึ้นมานั่นเองครับ ส่วนเหตุการณ์ที่ สาม เกิดขึ้นต่อๆกันเลย กับนักแสดงที่มีชื่อว่าคริสโตเฟอร์รีฟที่เขาว่ากันว่าเป็นฝาแฝดของโจสรีฟเลยก็ว่าได้ ความโด่งดังเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลย และมีหนังออกมาให้เห็นอยู่ในโรงอยู่หลายเรื่องมาก ว่ากันว่าเรื่องแรกพอทำออกมาพอโด่งดังปุ๊บเรื่องที่ สอง เรื่องที่ สาม ภาคต่อมีออกมาหมดเลยก็ว่าได้ ซึ่งฟังดูแล้วมันก็ดูเหมือน สอง คนแรกที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นใช่ไหมฮะ แต่จู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ประหลาดเกิดขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชม นั่นก็คือคริสโตเฟอร์รีฟเนี่ยจู่ๆเขาก็เกิดอุบัติเหตุตกจากหลังม้าจนทำให้เขาเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปทั่วร่างกายเลย และเขาเนี่ยไม่สามารถกลับมาเดินเหมือนคนปกติได้ จนทำให้เขาไม่สามารถรับบทซูเปอร์แมนต่อไปได้นั่นเองครับ และตรงนี้เนี่ยน่าเศร้าไปกว่านั้นนั่นก็คือคริสโตเฟอร์รีฟนั้นเขาเนี่ยได้เกิดอาการหัวใจวายกระทันหัน และเสียชีวิตในช่วงเพียงแค่อายุ ห้าสิบสอง ปีเท่านั้นเอง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่าประหลาดใจมาก จากการที่เขาเนี่ยกำลังโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ แต่เขากลับเจออุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด และเขาเนี่ยก็เสียชีวิตในอายุเพียงแค่ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งมันถือว่าน้อยมากๆ ตรงนี้เนี่ยเลยทำให้คนที่ติดตามเกี่ยวกับซูเปอร์แมนนั้น ยืนยันได้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับ สาม เรื่องที่เกิดขึ้นเลยก็คือ สาม เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องของคำสาปซูเปอร์แมนอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนมองว่า เอ้ยมัน คงไม่ใช่หรอกมั้งมันคงเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหรือเปล่าถ้ามันเป็นคำสาปจริงคนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้กำกับนักแสดงหรือคนถือไฟคนตัดต่อมันก็ต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขาบ้างสิซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเอาตามข้อมูลที่ผมไปหามาเขาบอกว่ามันมีอยู่จริงๆครับคือถ้าเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กที่เขาแสดงเป็นซูเปอร์แมนในตอนเด็กเนี่ยเขาได้เสียชีวิตลงจากการที่เขาได้รับสารระเหยเกินขนาดหรือแม้แต่นักหนังสือพิมพ์สาวในเรื่องซูเปอร์แมนที่มีชื่อว่าเมเกิดคิดเนี่ยหลังจากที่เขาได้ร่วมโครงการการแสดงหนังเรื่องซูเปอร์แมนนั้นเขาก็ได้พบเจอกับอุบัติเหตุรุนแรงจากรถชนจนทำให้เขาเนี่ยต้องเข้าผ่าตัดหลายครั้งมากและสุดท้ายเขาก็ฆ่าตัวตายในปี สองพันแปด นั่นเองครับซึ่งข้อมูลตรงนี้มันก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นมันยังมีทั้งผู้กำกับของซูเปอร์แมนที่เขาว่ากันว่าในยุคนั้นถูกโจลุมทำร้ายจนหัวกะโหลกร้าวและรวมถึงทีมงานตัดต่อที่พลัดตกจากตึกจนทำให้กระดูกสันหลังหักก็มีเช่นกันหรือแม้แต่บุคคลสำคัญระดับโลกอย่างจอห์นเอฟเคนเนดีที่เขาเป็นประธานาธิบดีคนที่ สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาถูกลอบสังหารเนื่องจากว่าเขาได้รับคำสาปของซูเปอร์แมนนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยเขาเคยที่มีผลงานร่วมกับซูเปอร์แมนด้วยนะคือถ้าเอาตามข้อมูลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะมี comic อยู่เล่มหนึ่งที่จะมีฉากซูเปอร์แมนกับจอห์นเอฟเคนเนดีอยู่ด้วยกันเขาว่ากันว่าหลังจากที่สำนักพิมพ์ได้ตีพิมพ์เล่มนี้ออกมาจอห์นเอฟเคนเนดีก็ถูกสังหารในเวลาต่อมาไม่นานด้วยครับซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลไทม์ไลน์ระยะเวลาถ้าผิดตรงนี้ยังไงขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับคำสาปซูเปอร์แมนที่เขาว่ากันว่าหากใครได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับซูเปอร์แมนนั้นจะต้องมีอันเป็นไปทั้งหมดเลยนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามเหมือนเดิมว่าพี่เอฟคิดยังไงเกี่ยวกับคำสาปซูเปอร์แมนตรงนี้คิดว่าคำสาปนี้มีอยู่จริงหรือไม่และคิดว่าในยุคปัจจุบันนั้นยังมีคำสาปซูเปอร์แมนอยู่หรือเปล่าคือถ้าเอาตามในมุมมองของผมเลยนะผมมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่น่าใช่คำสาปซูเปอร์แมนแต่น่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติมากกว่าคือถ้าเอาตามหลักธรรมชาติของมนุษย์เรามันก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายกันอยู่แล้วบางคนอาจจะตายด้วยการตายแบบธรรมชาติเป็นโรคตายหรือเกิดอุบัติเหตุตายมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นซึ่งผมว่ามันไม่ใช่คำสาปหรอกแต่บางอย่างที่มันไม่สามารถหาคำตอบได้อย่างกรณีของโจสลีฟเนี่ยที่เขาว่ากันว่าเป็นการฆ่าตัวตายด้วยการยิงตัวเองเนี่ยตรงนี้เขาก็ได้เฉลยออกมาแล้วว่าจริงๆแล้วโจสรีฟนั้นเขาได้ไปมีสัมพันธ์ทางชู้สาวกับทางผู้บริหาร เอ็ม จี เอ็น ณเวลานั้นอยู่จนทำให้โจสรีฟเนี่ยถูกฆาตกรรมนั่นเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า เอ็ม จี เอ็น คืออะไรถ้าให้ผมพูดก็คือเป็นสื่อสัญชาติอเมริกันอันหนึ่งที่มี intro สิงโตคำรามอยู่นั่นเองครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของจอห์นเอฟเคนเนดีนั้นตรงนี้ผมไม่สามารถให้คำตอบได้แต่ถ้าเกิดว่าผมไปเจาะลึกหาข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วผมอาจจะทำหลอนสุดสัปดาห์แยกให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้แต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของคำสาปซูเปอร์แมนคิดว่าคำสาปซูเปอร์แมนนั้นมีอยู่จริงไหมหรือคิดว่าคำสาปซูเปอร์แมนเป็นเพียงแค่สิ่งที่คนเชื่อมโยงกันและอุปโลกขึ้นมาแบบที่ผมคิดแต่ละคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับและตรงนี้ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยเนื่องจากว่าผมเนี่ยมีเวลารวบรวมข้อมูลค่อนข้างน้อยเพราะงานเยอะมากๆและผมเนี่ยต้อง on คลิป late ไปอีกก็ ขอโทษจากใจนะครับ และถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วย และเจอกันสัปดาห์หน้า ผมสัญญาว่าจะตรงเวลาแน่นอน สิบสามนาฬิกาตรงกับหลอนสุดสัปดาห์ซีซั่นสอง และวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ปูบ